เออ
ไปกับใครอะคะ
ไปกับใครอะคะ
ถามแบบดาราเก้าศูนย์เลยไปกับใคร เริ่มถามไว้ค่อยถาม
นี่ก็เก้าศูนย์
ไปกับใคร
ก็ไปก็มีคนพาไปแต่ว่าลูกไปด้วย
แสดงว่าไม่เหงาแล้วอันนี้ถามแบบชาวบ้านเลยอยากรู้
ไม่จริงๆไม่เหงามานานแล้วแต่ว่า ไม่ใช่ไม่มีใครถาม
ไม่ได้เจอ
ไม่
ไม่ได้เจอไม่ได้เจอ
แต่ว่าอ่ะแฟนใหม่เหรอคะอ่ะถามตรง
แบบ
อุ้ย
ก็ แฟนแฟนใหม่ค่ะแฟนใหม่ทำไม
ๆเขาเป็นใครอะคะ
เขาเป็นใครนะคะเขาเป็นใครพอจะ
เขาก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละที่เข้าใจเรา แล้วแล้วเราเข้าใจเขา
เออ
เป็นคนในวงการหรือนอกวงการนะคะ
นอกนอกวงการค่ะ
อันนี้อันนี้คือสักพักแล้วไหมคะที่แบบ คบหาดูใจ
อืมก็นานแหละปีนี่ก็จะฉลองวาเลนไทน์ที่หกปีที่หก
หู
แต่ว่าก็บอกเราไม่ได้บอก
เอาตายตอนวันเด็กปีที่แล้วยังไม่เห็นพูดเลยว่ามีแฟน
ก็ไม่ได้บอกไงก็คือแบบหมายถึงว่าก็รู้สึกว่า
วันเด็กครั้งที่แล้วที่ไปออกงานกับลูกยังไม่มียังไอ้ที่อยู่เลย
ก็คือเหมือนกับเรารู้สึกว่าแบบถ้ามันสถานการณ์มันยังไม่ชัวร์หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
ไม่อยากพูด
เออ
เออเราก็เก็บไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะหน้าแตกเอง
เออไม่งั้น
ถ้าเราแบบ
ไม่งั้นอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าความชัวร์ของสำหรับเราสำหรับคนคนนี้
ตอนนี้
ก็มันก็นานแล้วนะ มันก็เหมือนกับว่า มันก็ on on off off กันมา แต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบ เออสุดท้ายแล้วก็คือมีความเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีความเป็นเพื่อน แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่แบบปรึกษา ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเขามีความแบบมีความเข้าใจ สูงมากแล้วเขาแบบเป็นคนใจดีอ่ะ เป็นคนแบบเหมือนอารมณ์เย็นอะไรประมาณนี้ค่ะ
กับลูกเรา
ก็ใจดีใจดีกับลูกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆเขาเคยขอแล้วที่ที่ที่เคยออกข่าวไปตอนนั้น แต่ว่าเหมือนแบบเหมือนก็รู้สึกว่าเป็นความผิดเราด้วยที่นะตอนนั้นเราก็แบบ ยังนะกลายเป็นแบบจะยังทำไมตอนนั้นอะ
ย้อนเวลากลับไปเหรอ
จะยังทำไม
เพราะว่าตอนนี้เขาไม่
<laughs> แบบ ตอนนี้ก็เหมือนกับเหมือนดูดูกันเรื่องกันแบบว่าเหมือนกับว่าก็ยังแบบศึกษากันไปเรื่อยๆเพราะรู้สึกว่าแบบ ไม่รีบเนาะแต่ว่าทุกวันนี้มันมันดีอยู่แล้ว
อืม
เออมันมันดีอยู่แล้วเหมือนกับว่าเขา เขาดูแลเราดีมากกว่าแบบ คู่แต่งงานอื่นๆอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบบ
แล้วถ้าเขาขอเรา
อุ้ยมันก็ไม่เซอร์ไพรส์ดิถ้าพูดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขา
อ่ะไม่งั้นพี่ถาม
เดี๋ยวเขากดดันเดี๋ยวเขามากดดัน
ถ้าเขาขอเสียงในหัวเราจะตอบว่าอะไร
โอ้แต่งค่ะ
ก็แค่เนี้ยแล้วลูกเราพี่บีว่าไง
แต่เขาไม่คอไง
ไม่
ผู้ชายผู้ชายคือทุกวันนี้เรารู้สึกว่าแบบ มันดีมากๆแล้วอะเพราะเราก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วที่แบบรู้สึกว่า
อืม
การแต่งงานอาจจะแบบไม่ใช่คำตอบเสมอไป
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ